ความเปราะบางของโลกใบนี้ขึ้นกับน้ำมือมนุษย์ ปัญหาโลกร้อนไม่ได้เกิดจากพลังธรรมชาติที่เหนือการควบคุมเป็นหลัก แต่โดนเร่งเร้าให้เกิดขึ้นโดยน้ำมือของพวกเรานี่เอง ฉะนั้นเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของมนุษย์ที่ต้องแก้ไข ถ้าแก้ไขไม่ได้ เราก็ต้องพร้อมที่จะรับมือกับวิกฤตการณ์โลกร้อน รวมทั้งวิกฤตอื่นๆที่เป็นผลพวงของโลกร้อนด้วย โดยต้องมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ สิ่งสำคัญที่สุดที่สั่นคลอนความมั่นคงทางจิตใจของมนุษยชาติ ผู้ที่คิดว่าตนคือผู้ครอบครองโลกในขณะนี้ คือถ้าวิกฤตการณ์ของโลกเลวร้ายจนถึงกับเรียกว่าโลกาวินาศกันแล้ว เราจะรอดชีวิตหรือไม่ จะมีหนทางใดที่จะอยู่รอดและมีสติสัมปชัญญะอย่างสมบูรณ์ เพื่อสังคมใหม่ที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือรายการถอดรหัสพิบัติภัยกับดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ เราพูดคุยกับวิทยากรดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยามา2ตอนแล้วนะคะสำหรับตอนนี้เรายังคงอยู่กับดร.อาจองค์ค่ะ เพื่อที่จะหาทางออกร่วมกัน ว่าเมื่อมนุษยชาติกำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ซึ่งก็มีทั้งสิ่งที่เป็นวิกฤตการณ์ร่วม และวิกฤตการณ์เฉพาะเจาะจงในบางประเทศบางกลุ่มคน รวมไปถึงปัญหาที่กำลัง เผชิญหน้ากันอยู่สำหรับคนไทยในประเทศไทยก็ตามเนี่ยนะคะ อาจารย์มีมุมมองต่อเรื่องเหล่านี้อย่างไร แล้วก็อยากจะ ให้ทางออกสำหรับ สังคมไทยอย่างไรนะคะ ขอเชิญพบกับดร.อาจองค์ค่ะ สวัสดีค่ะดร.อาจองค์ค่ะ
สวัสดีครับคุณสายสวรรค์ครับ
ค่ะ เราคุยกับอาจารย์ไป2ตอนแล้วก็ได้เห็นทั้งเรื่องของสิ่งที่มันเกิดเป็นปัญหาที่มาจากน้ำมือของมนุษย์เอง แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติ มันมีทั้งสิ่งที่เราควบคุมได้และนอกเหนือการควบคุม อาจารย์ยังอยากจะย้ำเตือนอะไรอีกบ้างคะสำหรับท่านผู้ชมรายการถอดรหัสพิบัติภัยว่า บางคนอาจจะดูข่าว โอ้ทำไมมีแต่ข่าวร้ายๆ ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นถี่เหลือเกินในช่วงนี้ทำไมมีข่าวข้าวยากหมากแพงทำไมมีข่าวเราถูกรุกรานทางด้านจิตวิญญาณทางวัฒนธรรม อาจารย์มีประเด็นไหนที่อาจารย์เป็นห่วงมากเป็นพิเศษไหมคะ
มันมีหลายเรื่องเหลือเกินนะครับที่เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ค่ะ
เอาเรื่องที่ เบาๆหน่อยก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่ก็สำคัญมาก แม่น้ำโขง จะแห้งสนิท ตรงนี้ก็หมายความว่าพวก ที่อยู่ทางภาคอีสานก็ดีหรือที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขง นะฮะจะไม่มีน้ำใช้ นะฮะทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ก็เพราะว่าตอนนี้ธารน้ำแข็งซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำโขง มันละลายหายไป นะฮะเดิมทีเดียวพอหน้าแล้งหน้าร้อน น้ำแข็งข้างบนภูเขาก็ละลาย นะฮะและมันก็ไหลลงมาป้อนให้กับแม่น้ำโขง
ค่ะ
แต่ตอนนี้ ธารน้ำแข็งเหล่านั้นมันหายไปหมดแล้วมันไหลลงไปสู่ทะเลเกือบหมดแล้วยังเหลืออยู่บ้างนะครับแต่อีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะหมดแล้ว พอหมดเนี่ยไม่มีน้ำป้อนลงมาครับ นะฮะพอไม่มีน้ำป้อนลงมาแน่นอนครับ มันก็จะแห้งสนิท พอแห้งสนิท ชาวอีสานจะทำยังไงจะเอาน้ำจากไหน นะครับเขาก็จะเจอวิกฤต ขาดแคลนน้ำอย่างมากเลย นะครับ เอาละเรื่องที่สองที่อยากจะพูดนะครับ น้ำทะเลสูงขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้ ถ้าเกิดเราไปดูในแผนที่ขององค์การนาซา นะฮะเขาก็กำหนดเลยว่าตรงไหนจะโดนน้ำท่วมบ้าง นะฮะ เราก็เห็นว่าถ้าเกิดมันขึ้นมาถึง 6 เมตรแค่ระดับน้ำทะเล 6 เมตรเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้อาจจะเกิดขึ้นภายใน 15 ปีข้างหน้า
ค่ะ
นะฮะภาคกลางของเราไม่มีเหลือแล้วล่ะครับ
อืม
อยุธยาจมใต้น้ำนะฮะ นนทบุรี
ปทุมธานี
ปทุมธานีนะครับ
รวมถึงกรุงเทพ
กรุงเทพสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับแล้วมันท่วมขึ้นไปถึงนู่นครึ่งหนึ่งของลพบุรีครึ่งหนึ่งของสระบุรี
อื
นะครับนั้นภาคกลางเนี่ย
ม
โดนน้ำท่วมหมดเลยแหล่งปลูกข้าวของเราที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็เป็นส่วนที่เราส่งออกมากที่สุด หายไปหมดลองคิดดูสิครับ ข้าวมันก็จะแพงมากขึ้นผ้าข้าวก็จะหายากมากขึ้นนะครับสร้างปัญหาให้กับอาหารการกินของเราเป็นอย่างมากเลย นะฮะ อันที่สาม นะฮะก็คือเรื่องของแผ่นดินไหว
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าเปลือกโลกผมบอกแล้วมันต้องเริ่มเคลื่อนไหวเร็วขึ้นเพื่อจะได้ให้น้ำหนักมันเกิดสมดุลขึ้นมานะครับตอนนี้
ค่ะ
เมื่อมันเคลื่อนไหวอย่างนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดแผ่นดินไหวตลอดแนวเลยโดยเฉพาะทางด้านตะวันตกของเรา นะฮะ เรามีรอยร้าวอยู่แล้วซึ่งแต่ก่อนมันไม่ค่อยจะ ทำอะไรเท่าไหร่มันไม่ค่อยจะมีแผ่นดินไหวเท่าไหร่แต่พอมันเริ่มเคลื่อนไหวรอยร้าวเหล่านี้ก็เลยเริ่มแตกขึ้นมาใหม่
ค่ะ
นะฮะเป็นของเก่าแต่มันแตกขึ้นมาใหม่
ค่ะ
มันก็เลยเริ่มเกิดแผ่นดินไหว และตัวสำคัญที่ผมอยากจะเตือนก็คือที่เมืองกาญ ตรงใต้เขื่อนเลยมันมีรอยร้าวอยู่
อืม
นะฮะมีอยู่แล้วนะฮะ และสักวันหนึ่งถ้าเผื่อมันเกิดเคลื่อนไหวกึกอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขื่อนพัง น้ำมหาศาลเลย ไหลลงมาชาวเมืองกาญจน์ตายหมดทั้งหมดเลย อันนี้ถือว่าเป็นวิกฤตที่
อืม
โอ้สำคัญมากแล้วเราจะต้องรีบแก้ไข
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่อยู่นิ่งเฉยไม่ใช่คิดว่าโอ้ยยังไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
แต่เราไม่รู้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ค่ะ
และมันไม่ใช่แต่เฉพาะชาวเมืองกาญจน์ มันไหลลงมาสู่นครปฐมนครปฐมน้ำท่วมนะครับแล้วก็ไหลลงสู่กรุงเทพด้วย นะฮะแค่เขื่อนตรงเมืองกาญจน์พังลงมาเนี่ยนะครับอันตรายมากๆเพราะฉะนั้นตอนนี้รัฐบาลต้องเริ่มปล่อยน้ำออกมาแล้ว เราจะมาเสี่ยงภัยกับชีวิตของมนุษย์จำนวนมากอย่างนี้ได้ยังไง
ค่ะ
ต้องปล่อยน้ำออกมาลดระดับลงมา ไม่เป็นไรกระแสไฟฟ้าเราน้อยลงนะฮะเราผลิตกระแสไฟฟ้าได้น้อยลงแต่เราช่วยชีวิตของมนุษย์อันนี้สำคัญกว่าเยอะ
ค่ะ
นะฮะ และจากการแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับมันก็มีผลทำให้เกิด สึนามิเพิ่มขึ้นมันจะมีสึนามิมากขึ้นครับและสึนามิอันนี้ไม่ใช่เฉพาะด้านตะวันตกของเราด้านตะวันออกของเราเนี่ยนะครับตรงรอยต่อของเปลือกโลกตรง อย่างประเทศ ฟิลิปปินส์นะฮะถ้าเกิดแผ่นดินไหวชนิดที่จะทำให้เกิดสึนามิ คลื่นยักษ์ไหลเข้ามาทางด้านตะวันออกเข้ามาในอ่าวไทย
ค่ะ
ซัดเข้ามาถึงกรุงเทพเลยครับ
ค่ะ
นะฮะตอนนี้ไม่ใช่ด้านภูเก็ตแต่ด้านกรุงเทพด้านอ่าวไทยก็จะเริ่มมีสึนามิเกิดขึ้นซึ่งเราต้องระมัดระวัง
ค่ะอาจารย์พูดแบบนี้เนี่ยหลายคนก็บอกอู้ทำให้เกิดกระแสความตื่นตระหนกเกินไปหรือเปล่าอาจารย์จะบอกเขายังไง
คือคนเราเนี่ยเฉยมาตลอด นะฮะเราไม่สนใจเราไม่แก้ไข นักการเมืองก็คิดแต่ว่าจะทำเศรษฐกิจให้มันดีได้ยังไงต้องสร้างรถไฟฟ้ารถอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดหารู้ไหมว่าอีกหน่อยกรุงเทพก็อยู่ไม่ได้แล้วจะลงทุนเยอะๆไปทำไม
อืม
เราควรจะลงทุนโดยการไปลงทุนการสร้างเมืองใหม่หาที่ใหม่หรืออะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่พวกเราจะอยู่กันได้นะครับ
ค่ะ
นะฮะเราจะต้องสามัคคีกันแล้วเราจะต้องร่วมมือกันแล้วเราต้องคิดถึงประโยชน์ของส่วนรวมกันแล้วนะครับ ถ้าเผื่อเราไม่พูดอย่างนี้ถ้าเผื่อเราไม่บอกข้อเท็จจริงว่าอะไรจะเกิดขึ้น และ เขาก็ไม่ทำอะไรเขาก็อยู่กันเฉยๆมนุษย์เราก็อยู่เฉยๆไปวันหนึ่งคิดว่าโอ้ยยังไม่เกิดขึ้นเดี๋ยวรอ
ค่ะ ค่ะ
อีก10 ปี 20 ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยค่อยๆมีการเคลื่อนไหว
ค่ะ กรณีเขื่อนที่อาจารย์พูดถึงเขื่อนที่เมืองกาญก็มีความเป็นห่วงในเรื่องนี้มา ระยะหนึ่งแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาพูดถึงตอนที่มีแผ่นดินไหวที่เมืองจีนหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ว่า ไม่ว่าคนที่เกี่ยวข้องอย่างการไฟฟ้าอย่างใครที่หน่วยงานที่ต้องดูแลเรื่องเหล่านี้เขาก็บอกเขามีมาตรการรองรับ เขามีความแข็งแรงแน่นหนาพอที่จะรองรับความสั่นสะเทือนได้ระดับไหนระดับไหนอาจารย์จะบอกเขายังไง
คือวิศวกรเนี่ยนะครับเขาออกแบบเขื่อนนั้นให้
ค่ะ
สามารถอยู่ได้เมื่อมีแผ่นดินไหวถึง8ริกเตอร์
ค่ะ
นะฮะนั่นหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเผื่อเกิดแผ่นดินไหวเขย่าถึง8ริกเตอร์เนี่ย มันไม่พัง
ค่ะ
ยอมรับครับ แต่ถ้าเผื่อรอยร้าวอันนี้มันเกิดเคลื่อนไหวอันนึงไปทางเหนืออีกอันไปทางใต้หรือตะวันออกตะวันตกเนี่ยนะครับคือใต้เขื่อนเนี่ยนะฮะถ้าเผื่อมันเคลื่อนไหวอย่างนี้เขื่อนยังไงก็พังครับไม่ต้องถึง8ริกเตอร์ นะฮะถ้าเผื่อเขย่า8ริกเตอร์แล้วไม่เป็นไร แต่นี่มันเป็นรอยร้าวที่เกิดขึ้นแล้ว
สมมุติเรามันแยกกระทันหันอย่างรุนแรงแบบนี้ที่อาจารย์เป็นห่วง
มันจะแยกกันอย่างเงี้ย นะฮะ ครับแล้วไม่ต้องถึง8ริกเตอร์หรอกครับพังแน่นอน
ค่ะ
ไม่มีเขื่อนอันไหนที่แผ่นดินไปทางนู้นแล้วก็อันนี้มาทางนี้เนี่ยนะครับที่มันจะเชื่อมโยงต่อกันได้มันเชื่อมโยงไม่ได้หรอกครับยังไงมันก็พัง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะและน้ำก็ทะลักลงมา
ค่ะ
นะฮะสิ่งเหล่านี้เราต้องตื่นตัวกันสักทีเราจะต้องทำอะไรกันสักที
ค่ะ รัฐบาลก็อาจจะบอกว่าอ้าวก็ตื่นตัวแล้วนี่มีศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติมี
ไม่ใช่อยู่นิ่งเฉย
กลไกอะไรต่างๆที่พยายามจะสร้างขึ้นมามากมายเพื่อที่จะเตือนเพื่อที่จะหนีกันได้ทันอาจารย์มองว่ากลไกเหล่านี้ไม่พอเหรอคะ
ไม่ มีศูนย์เตือนภัยอันไหนจะรู้ได้ว่าแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เขารู้ได้เฉพาะดินฟ้าอากาศการก่อตัวของพายุไซโคลนหรือ พายุ ฮาริเคนหรือพายุอะไรพวกนี้เขาเตือนได้เขารู้ล่วงหน้า7วันนะครับ
ค่ะ
นะฮะเอาละสึนามิเกิดขึ้น นะฮะถ้าเกิดขึ้นไกลๆเราก็มีเวลาสัก 2-3 ชั่วโมง
ค่ะ
ที่เราจะเตือนภัยกันได้เพราะเราสังเกตดูได้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันกำลังวิ่งมาสู่ประเทศไทยนะฮะ ใช่มันก็เตือนกันได้นะฮะแต่ถ้าเผื่อเราพูดถึงแผ่นดินไหว อย่างที่ผมบอกในที่เมืองกาญที่อาจจะเกิดทำให้เขื่อนแตกเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะฮะหลายอย่างเรารู้อย่างแม่น้ำโขงจะแห้ง แต่ทำไมเรายังคิดว่าจะไปสร้างอุโมงค์อะไรต่ออะไรที่จะเอาน้ำมาใช้
ค่ะ จะผันน้ำค่ะ
มันทำไม่ได้อยู่แล้วครับในอนาคตเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนอีกอย่างหนึ่งแล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างอยู่แล้วนะครับนะฮะไม่ใช่ไปคิดว่าเราจะมีน้ำใช้อย่างต่อเนื่องนะฮะสิ่งเหล่านี้เราต้องเตือนรัฐบาลเราต้องเตือนประชาชนเราต้องเตือนทุกคนเราจะต้อง เตรียมพร้อมสำหรับวิกฤตที่มันกำลังจะมาถึงตัวเรา
ค่ะ ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่อาจารย์เตือน แต่ว่าเสียงเตือนของอาจารย์อาจารย์คิดว่ามันเป็นเพราะอะไรถึงไม่มีใครรับลูกเรื่องนี้หรือว่าเสียงไม่ดังพอหรือว่ามันเกิดจากอะไรคะ
ก่อนที่ผมจะ คือ ผมยอมรับว่า ก่อน3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมพูดน้อยหน่อย
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครฟังอยู่แล้วนะครับ แต่เมื่อ3 ปีที่แล้วเริ่มพูดตอนนี้คนเริ่มฟังแล้ว ผมคิดว่าตอนนี้มันมีการเคลื่อนไหวมีการเตรียมพร้อมมีอะไรต่ออะไรกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ก็ยังไม่เพียงพอ เราก็ยังอยู่เฉยๆตอนนี้มีการคิดกันแล้วว่าเราจะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะฮะ อย่างบางท่านบอกว่าเราจะสร้างเขื่อน ตรงอ่าวไทยของเราเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำทะเลทะลักเข้ามาอะไรเงี้ยก็เอาละก็เป็นเรื่องดีที่เราจะต้องเริ่มคิดกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่มันยังไม่พอเราจะต้องคิดหนักกว่านี้เราจะต้องทำอะไรต่ออะไรเพื่อปกป้อง ชีวิตของมนุษย์ในโลกนี้ให้ได้ครับ
ข้อเสนอของอาจารย์คืออะไรคะ
เราจะต้อง เริ่มทำงานกันทันที นะครับ ประการแรกเนี่ยนะครับเราโชคดีเหลือเกิน ที่เรามีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่ง ทรงแนะนำวิธีการหลายอย่าง ที่จะช่วยลดภาวะโลกร้อน เอาแค่เศรษฐกิจพอเพียง ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับ โอ้โหมันเป็นวิธีการที่วิเศษมาก นะฮะเพราะอะไร เราเริ่มพึ่งตัวเองให้มากขึ้น
ค่ะ
นะฮะ เราปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกอะไรต่ออะไรของเรานะครับเพื่อเราจะได้อยู่ได้เพราะว่าพอมันเกิดวิกฤตเนี่ยนะครับ โอ้โหมันจะมีปัญหาเยอะแยะเกิดขึ้นแล้วเราจะพึ่งอะไรก็ไม่ได้นะฮะถ้าเผื่อเราไม่พึ่งตัวเราเองถ้าเผื่อเราพึ่งอะไรต่ออะไรอยู่ข้างนอกนะฮะไฟฟ้าอาจจะดับก็ได้ครับนะฮะเขื่อนพังเงี้ยไฟฟ้าดับ นะฮะทันทีอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงนะฮะเพราะฉะนั้น เราต้องเริ่มพึ่งตัวของเราเองให้ได้ เราต้องอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองอย่างเรียบง่ายเราต้องสามารถที่จะใช้พลังงานที่เราผลิตขึ้นมาเองให้ได้นะครับไม่ใช่ไปพึ่ง การไฟฟ้าอย่างเดียวนะฮะและการไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยเราก็รู้ว่าเอาละแค่เขื่อนเนี่ยมันเพียงเล็กน้อย 2% แต่ที่เหลือเนี่ยมันทำให้โลกร้อนทั้งสิ้น
ค่ะ
แล้วก็สร้างปัญหาให้กับโลกของเรามากมายทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น แม่เมาะที่ใช้ถ่านหิน
ค่ะ
หรือถ่านหินลิกไนต์ด้วยซ้ำไปซึ่งสกปรกมากนะครับหรือเราจะใช้น้ำมันใช้แก๊สธรรมชาติอะไรมันทำให้โลกร้อนทั้งสิ้น
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นที่กำลังจะบอกเนี่ยเราพึ่งตัวของเราเอง อย่างที่โรงเรียนของผมเนี่ยนะครับที่ ลพบุรีเนี่ย เราใช้พลังงานหมุนเวียน
อื
พลังงานแสงอาทิตย์
ม ค่ะ
พลังงานลมในการผลิตกระแสไฟฟ้า นะฮะแล้วเรากำลังสร้างโรงผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้ขยะซึ่งมันหมุนเวียนครับ
ค่ะ
พวกนี้จะไม่ทำให้โลกร้อน
อืม
นะฮะ และเราก็คิดต่อไปอยู่เรื่อยๆว่าเราจะลดภาวะโลกร้อนได้อย่างไร
ค่ะ
นะครับและเราจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้อย่างไรเพราะว่าถ้าเกิดเราคิดทำเพื่อตัวเองอย่างเดียว เราก็ไปไม่รอด นะฮะที่ไปไม่รอดก็เพราะว่าพอเกิดวิกฤตขึ้นมาคนอื่นไม่มีอาหารรับประทานเราของเรามีอยู่คนเดียวทานอยู่คนเดียวหรือกลุ่มของเรากลุ่มเดียวเนี่ยเขาก็มาปล้นเราสิครับ
ใช่ค่ะ
ถึงเวลาก็จะเกิดปัญหามากมายเพราะฉะนั้นเราทำอะไรอย่าทำเพื่อตัวเองเราต้องทำเพื่อส่วนรวมเราจะต้องคิดถึงชุมชนต่างๆที่อยู่รอบเรานะครับเราจะต้องคิดถึงประชาชนส่วนใหญ่ด้วยว่าเราจะช่วยเขาได้อย่างไร นะฮะ สิ่งเหล่านี้มันจะต้องช่วยกันนะฮะ ที่ประชาชนทำได้ตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือ ลดการใช้พลังงาน นะฮะจริง
ค่ะไม่ว่าจะในรูปไหนก็ตาม
รูปไหนก็ตามที่มันทำให้โลกร้อน
อืม
นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างไฟฟ้าก็ดีน้ำมันที่เราใช้อยู่นะฮะต้องเลิกใช้แล้ว ผมดีใจมากเลยที่น้ำมันแพงขึ้นแพงขึ้นทุกวันมันจะทำให้เราเนี่ยเลิกใช้
แต่รถยังเต็มถนนอยู่เลยค่ะอาจารย์
แต่สักพักหนึ่งนะครับมันก็จะไปไม่ไหวแล้ว นะฮะถ้าเผื่อน้ำมันขึ้นอย่างที่มันขึ้นอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมอยากจะให้มันขึ้นสัก100 เท่าอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> พวกเราก็ต้องหยุดใช้
อืม
แล้วเราก็จะได้หันไปใช้พลังงานอย่างอื่น
ค่ะ
นะฮะเราก็จะเริ่มผลิตไบโอดีเซลโรงเรียนผมเราผลิตไบโอดีเซลของเรานะครับเพื่อใช้ในรถกระบะรถอะไรของเราน้ำมันจะขึ้นเราก็ไม่สนใจสำหรับเรามันก็ไม่ได้เพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
อะไรเท่าไหร่ใช่วัตถุดิบมันเพิ่มขึ้นหน่อยตอนนี้ผมก็เลยปลูกปาล์มปลูก
ค่ะ
อะไรต่ออะไร
โอ้โฮ
สบู่ดำปลูกอะไรเพื่อเราจะได้
พึ่งพาตัวเองได้
พึ่งพาตัวเองนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ
ค่ะ
เราออกกำลังกายให้มากขึ้นขี่จักรยานกันให้มากขึ้นแทนที่จะใช้รถยนต์ไปซื้อของอะไรที่ตลาดใกล้ๆเราเนี่ยเราเดินซะบ้างหรือไม่งั้นก็ขี่จักรยานนะครับพวกนี้จะไม่ทำให้โลกร้อนและทำให้สุขภาพเราดีขึ้นด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งตัวเองเราต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ลดความต้องการคืออย่าไปบริโภคของมากมายเพราะถ้าเกิดเราบริโภคของมากมายเนี่ยเราก็ต้องผลิตของมากมายอุตสาหกรรมก็จะต้องเกิดขึ้นอุตสาหกรรมใช้พลังงานทั้งสิ้นเลยใช้ไฟฟ้าใช้ถ่านหินใช้น้ำมันเตาใช้อะไรต่ออะไรทำให้โลกร้อนทั้งสิ้น มันต้องบริโภคให้น้อย นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือพุทธศาสนาแล้วใช่ไหมฮะคือลดกิเลสของตัวเอง
อืม
ใช้ของให้น้อย รู้จักอยู่อย่างพอเพียงตาม
ค่ะ
องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ ในที่สุดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะช่วยให้เราเนี่ยอยู่ผ่านวิกฤต เหล่านี้ได้
เป็นทางรอด
นะครับ เป็นทางรอดแล้วเราก็ช่วยลด ภาวะโลกร้อนนะครับ อย่าไปคิดว่าเราคนเดียวจะทำอะไรได้ เราทำได้แล้วเราต้องลงมือทำกันแล้ว นะฮะช่วยกัน นะฮะ ไม่ว่าจะทำอะไรในบ้านอย่างเงี้ยนะครับ เราลดการใช้กระแสไฟฟ้า
ค่ะ
ปิดไฟซะบ้าง นะฮะไม่จำเป็นจะต้องเปิดไฟให้มันทั่วไปหมดนะฮะ พยายามอย่าไปใช้เครื่อง Air Condition นะครับที่จะทำให้ มันเย็นสบายสำหรับเรา แต่มันสร้างปัญหาให้กับคนทั้งโลกอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น เราปิดได้ก็ปิด แต่ถ้าเผื่อจำเป็นจริงๆนะครับเอาละเราก็ตั้งอุณหภูมิไว้สัก 25-26 องศาเซลเซียส แทนที่จะตั้งไว้ที่ 20 เราก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนไปได้เยอะ
ค่ะ
นะครับ น้ำ <coughs> ถ้าเผื่อเราเปิดก๊อกแล้วเราก็สีฟันของเราไปแล้วก็เปิดก๊อกทิ้งไว้นะครับ เสียน้ำไปเยอะแยะ เราได้น้ำมายังไง ต้องมีเครื่องสูบน้ำมาให้เรา มันใช้ไฟฟ้าใช้พลังงาน เพราะฉะนั้นเราเปิดก๊อกทีไรเราก็ทำให้โลกร้อนมากขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นพยายาม
อืม
ไม่ทำอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ใส่แก้วไว้ ใช้
ตวงเอาไว้ค่ะ
นะฮะแล้วเราก็สีฟันแล้วก็เราก็บ้วนปากอะไรต่ออะไร น้ำมันน้อยกว่าเยอะ
ค่ะ
นะฮะเราสามารถประหยัดได้แทนที่เราจะลงไปในอ่างน้ำนะฮะตอนอาบน้ำอย่างเงี้ยนะครับบางคนใช้กันเยอะอย่างเงี้ย ก็ใช้ขันตักเอานะครับ
ค่ะ
ตักเอาลดตัวล้างตัวมันก็สะอาดเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแต่มันใช้น้ำน้อยกว่าเยอะ
น้อยกว่าเยอะเลย
แทนที่เราจะใช้น้ำประปาในการ ล้างรถยนต์อะไรเงี้ยนะครับเราลองเก็บน้ำไว้บ้าง นะฮะ พอเราใช้น้ำแล้วเราลองเก็บไว้แทนที่จะไหลลงสู่ แม่น้ำหรืออะไรทิ้งน้ำทุกอย่างเก็บไว้สิครับ นะฮะเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะฮะไอ้ที่เป็นสบู่อะไรมันก็จะลอยขึ้นมานะฮะแล้วข้างล่างเราก็เอาน้ำไปใช้รดน้ำต้นไม้ก็ได้ใช้ล้างรถยนต์ก็ได้ทุกอย่างเราต้องคิดในแง่ของการหมุนเวียนที่เขาเรียกว่า recycling เนี่ยนะครับ
อือฮึค่ะ
การ recycle เนี่ยต้องคิดอย่างนั้น
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราช่วยกันอย่างเงี้ยมันจะช่วยโลกของเราได้แล้วเราต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันในยุคของวิกฤตเนี่ยเราจะเอาตัวรอดได้ก็ต่อเมื่อเราสามัคคีกันต่อเมื่อเราช่วยเหลือกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ไม่ใช่ทะเลาะกันไม่ใช่แย่งกัน
อาจารย์คะอาจารย์พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดีจริงๆแล้วก็พระองค์ก็มีสายพระเนตรที่ยาวไกลพระองค์ท่านทรงคิดเรื่องนี้แล้วก็ทรงตรัสเรื่องนี้มานานมากหลายสิบปีก่อนที่เราจะเจอวิกฤตซะอีกนะคะแล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงที่อาจารย์พูด
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงเรื่องของการปรับพฤติกรรมชีวิตประจำวันอะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องใหญ่เพื่อให้เราลดภาวะโลกร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลดภาวะโลกร้อนอาจารย์คิดว่าเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้มันสำเร็จคืออะไรคะ
มนุษย์เรา ต้องมีเมตตาต้องมีจิตใจที่ดีต้องมีความสงบ นะครับเราต้องควบคุมจิตใจของเราให้ได้ นะฮะ เราต้องหัดแผ่เมตตากันเยอะๆนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของศาสนาของเรานะครับที่ต้องมีเมตตา
ค่ะ
นะครับและเราก็ต้องทำจิตใจของเราให้สงบ
ค่ะ
ฝึกสมาธินะครับ ถ้าเกิดเราทำกันอย่างนี้เนี่ยมันจะ ง่ายขึ้นเยอะเลย นะครับแต่ถ้าเกิดจิตใจเราฟุ้งซ่านเราคิดนู่นคิดนี่คิดถึงตัวเองนะฮะไม่ยอมลดละความต้องการ มันก็สร้างวิกฤตขึ้นมาในโลกของเรานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การที่เราฝึกปฏิบัติทำสมาธิแผ่เมตตา การสวดมนต์ก็ทำให้จิตใจเราสะอาดบริสุทธิ์ได้นะครับอันนี้ก็คือวิธีการที่จะช่วยส่งเสริมให้เราได้ทำในสิ่งที่ผมพูดไปแล้ว
ค่ะ
นะครับก็คือวิธีของทาง จะเรียกว่าศาสนาก็ได้พุทธศาสนาก็ตรงเลยนะครับเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะนำมาใช้ได้ในชีวิตของเราครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านดร.อาจองค์มากนะคะ
ครับ
ที่ให้ความรู้ทัศนคติและก็มุมมองดีๆต่อสังคมไทยนะคะนี่ก็คือรายการถอดรหัสพิบัติภัยค่ะท่านผู้ชมอาจจะสงสัยหรือว่าถ้าเกิดว่าเพิ่งดูตอนนี้แล้วก็เอ๊ะเราพูดเรื่องอะไรกันทั้งๆที่น่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพิบัติภัยหรือว่าภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นมากกว่าแต่ท้ายที่สุดแล้วท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมคะว่าเมื่อเราทำร้ายธรรมชาติเราทำร้ายโลกเราเป็นฝ่ายได้อย่างเดียวท้ายที่สุดแล้วโลกก็ให้เราไม่ไหวแล้วโลกหรือธรรมชาติก็จะเป็นฝ่ายเอาคืนบ้างซึ่งเราก็จะเจ็บปวดมากถ้าเราไม่รู้เท่าทันและเราก็ไม่มีเมตตาไม่ตระหนักรู้ถึงเรื่องเหล่านี้เสียก่อนนี่นะคะนี่ก็คือถอดรหัสพิบัติภัยซึ่งจะให้แง่คิดมุมมองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของพระพุทธศาสนาซึ่งทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของทุกท่านได้นะคะเพื่อให้ทุกคนในสังคมนี้มีวิถีชีวิตที่ดีงามสมบูรณ์เมตตาแล้วก็แบ่งปันกันแล้วเราก็จะได้ห่างไกลจากภัยทั้งปวงนะคะวันนี้ดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยาซึ่งกรุณาเป็นวิทยากรมาถึง3ตอนต่อเนื่องกันและดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ